ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันคำถามนี้เป็นปัญหาโลกแตกที่ถกเถียงกันมาเป็นพันพันปีเลยนะครับ คำเตือน
วิดีโอนี้อาจมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเด็กไม่ควรเรียกผู้ปกครองมาดูด้วยและห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
ไปดูคลิปกันเลย เป็นไงล่ะครับ เปิดคลิปมาด้วย Beast Box Thailand ก็ พอได้นะครับ ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะ โอเค ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา คนแก่และคนชราที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ และในตอนนี้ก็อยู่ในช่อง The Poom นะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการสาระสุดสัปดาห์นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่ผมจะลงทุกวันเสาร์สุดสัปดาห์นั่นเองนะครับ ก็รายการนี้มีสาระล้วนๆนะครับสำหรับใครที่ชอบเกี่ยวกับ คลิปรายการที่มีสาระนะครับ คุณเข้ามาถูกรายการแล้วนะ ก็สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ ก็คือ ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันคำถามนี้เป็นปัญหาโลกแตกที่ถกเถียงกันมาเป็นพันพันปีเลยนะครับ ก็สำหรับคำถามนี้นะครับ ก็มีคนถกเถียงกันมาค่อนข้างนานแล้วนะ และ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2558 นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเชฟฟิลด์และวอริกได้ค้นพบโปรตีน Ovocledidin-17 หรือชื่อย่อก็คือ OC17 นั่นเองนะครับ ซึ่งโปรตีนนี้จำเป็นในการเริ่มต้นและเร่งกระบวนการตกผลึกของเปลือกไข่ให้แข็งนะครับ เป็นโปรตีนที่มีเฉพาะในรังไข่ของแม่ไก่เท่านั้น จึงสรุปได้ว่าไก่เกิดก่อนไข่นั่นเองนะครับ แล้วจะมีคนถามอีกว่าถ้าไม่มีไข่แล้วไก่เกิดมาได้ยังไง ให้ย้อนไปเมื่อประมาณหลายล้านปีก่อนนะครับ ผมก็เกิดไม่ทันหรอกนะ แต่ว่ามีนักวิทยาศาสตร์เขาบอกไว้นะครับว่า เมื่อหลายล้านปีก่อนไก่ที่เราเห็นในปัจจุบันยังเป็นไดโนเสาร์อยู่เลยนะครับ และไดโนเสาร์ที่เป็นบรรพบุรุษของไก่ได้วิวัฒนาการกลายพันธุ์มาเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่มันกลายเป็นไก่ มี DNA อย่างที่เราพบเห็นในปัจจุบัน ยีนซึ่งถูกพัฒนามาเรื่อยๆ ทำให้ไก่ตัวนั้นสร้างโปรตีน OC17 ขึ้นในตัวและออกไข่ได้ในที่สุด เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังกันง่ายๆเลยนะครับ ก็คือไก่เกิดก่อนไข่นะครับ ที่ไก่เกิดก่อนไข่ เพราะว่า ไข่นะครับต้องการโปรตีน OC17 นี้เพื่อ ตกผลึกให้เปลือกไข่มีการแข็งตัวได้นะครับและโปรตีนนี้สามารถมีได้ในรังไข่ของไก่เท่านั้นนะครับจึงสรุปได้ว่า ไก่เกิดก่อนไข่นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมาให้ทุกคนดูแบบนี้กันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับถ้ามีคนถามว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันก็ตอบไปได้เลยว่า ไก่เกิดก่อนนะครับเพราะว่าวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบแล้วนะครับว่าไก่เกิดก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เป็นไงล่ะครับเปิดคลิปมาด้วย Beast Box Thailand ก็ พอได้นะครับไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะ